ตำรวจเตรียมนำชายชาวอเมริกันไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ หลังจากที่ก่อเหตุฆาตกรรมภรรยาชาวไทยที่จังหวัดน่าน แล้วนำศพไปฝังไว้ที่ป่าก่อนจะหลบหนีไปซ่อนตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายเจสันแมทธิวบอลเซอร์ ชาวอเมริกันอายุ สามสิบสอง ปี ถูกตำรวจควบคุมตัวเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ไปฝากขังที่สถานีตำรวจภูธรเมืองน่าน หลังก่อเหตุฆาตกรรมนางสาวพิชชาพรคิดชอบหรือว่าส้มโออายุ สามสิบสอง ปีภรรยาชาวไทยซึ่งกำลังตั้งครรภ์ได้ สาม เดือนค่ะ แล้วหลบหนีไปซ่อนตัวที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ที่ตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ โดยตำรวจเข้าควบตัวเข้าควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้ คดีนี้ญาติของนางสาวพิชชาพรเข้าแจ้งความว่านางสาวพิชชาพรหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา เมื่อตรวจสอบในห้องพักพบฟูกนอนผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือด รวมทั้งเครื่องฟอกอากาศที่มีคราบเลือดติดอยู่จึงได้เร่งติดตามตัวนายเจสันที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพัก ก่อนจะทราบเบาะแสว่าหลบหนีมายังจังหวัดเชียงใหม่ เบื้องต้นนายเจสันรับสารภาพว่าลงมือฆ่าภรรยาชาวไทย ก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกับภรรยาค่ะ ด้วยความโมโหก็เลยใช้มีดแทงไปที่หน้าอกสองครั้ง แล้วนำศพไปฝังไว้ที่ป่าใกล้โรงเรียนบ้านศรีเกิดตำบลเรืองอำเภอเมืองน่าน ตำรวจภูธรเมืองน่านและตำรวจภูธรตำบลเรืองตรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดน่านกว่า ห้าสิบ นายพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อผู้ยากไร้และศพไร้ญาติจังหวัดน่าน ไปตรวจสอบป่าละเมาะริมถนนระหว่างบ้านสีเกิดตำบลชัยสถานกับบ้านสมุนตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านตามที่ผู้ต้องหารับสารภาพ ก่อนจะพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ในถังขยะพลาสติกสีเขียว ใช้สกอตเทปสีน้ำเงินปิดฝาถังไว้ สภาพศพก็ ถูกของมีคมแทงที่กลางอกสองแผล ศีรษะและใบหน้ามีรอยยุบด้วยค่ะ ตำรวจเตรียมนำผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพพร้อมเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ